กระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด พระเจ้าสิริบุญยสาร เจ้านครเวียงจันทร์ ให้พระยาสุโภเป็นแม่ทัพ ยกกำลังตามฆ่าพระวรราชภักดี ซึ่งหนีจากศึกหนองบัวลำพู และถูกฆ่าตายที่บ้านแห่งหนึ่งในเขตจำปาสัก เป็นเหตุให้สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี โปรดให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเป็นแม่ทัพใหญ่ กับเจ้าพระยาสุรศรีผู้น้อง ยกกองทัพไปที่เมืองเวียงจันทร์ สมเด็จเจ้าพระยาให้เจ้าพระยาสุรศรีแยกทัพลงไปยังกรุงกัมพูชา ให้เกณฑ์พลเมืองเขมรหนึ่งหมื่นคน ต่อเรือรบไปบรรจบทัพใหญ่ณเมืองเวียงจันทร์ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกไปชุมนุมพลณเมืองนครราชสีมา แล้วยกกองทัพบกผ่านไปยังเมืองภูเขียว พร้อมกับตีหัวเมืองรายทางที่ขึ้นกับเวียงจันทร์ ฝ่ายเจ้าพระยาสุรศรีก็ยกทัพเรือตีหัวเมืองรายทางขึ้นมา คือเมืองนคร